只此今生就这样已足够。
ตอนที่สามสิบสาม พูดได้ทำได้ ก่อนหกฟานอ่อง และฟานอ่องใหม่หลายท่านจะออกจากนครหลวง รถม้าสองคันก็ลอบออกจากเมืองไทอันไปก่อนแล้ว คนขับรถม้าคือชิงเหมียวและอู้นักฆ่าเด่นตายวัยหนุ่ม หลิวเหวินเป้า หลังจากทนหนาวอยู่หลายวัน ในที่สุดก็ได้เข้ามานั่งในตู้โดยสาร ที่นั่งตรงกันข้ามคือหวังเสี่ยวผิงผู้ลุ่มหลงกระบี่ หลิวเหวินเป้าอยากขอคำชี้แนะเรื่องบำรุงรักษาร่างกาย จากยอดคนอันดับหนึ่งด้านศาสตร์กระบี่ในยุทธภพผู้นี้ แต่เห็นท่าทางสังกตายของหวังเสี่ยวผิง จึงล้มเลิกความคิด จะได้ไม่ล่วงเกินเจินเหรินผู้นี้ เตียนเซียจะได้ไม่เข้าใจผิดว่า ตนคิดประจบประแจงเอาใจ เจริญอาหารในแวดวงขุนนางมากเกินไป ไม่รู้จักเพียงพอนั้นเป็นข้อห้าม หลิวเหวินเป้ายากจนระหกระเหินมาครึ่งค่อนชีวิต ไม่เคยกินเนื้อหมูแต่ก็ทราบว่าหมูวิ่งอย่างไร หลังจากเฝ้ารอฟ้าเปิด ได้เห็นแสงจันทร์กระจ่างแล้ว ไม่เพียงไม่กระหยิ่มยิ้มย่องอย่างเย่อหยิ่ง กลับยิ่งถนอมรักษาวาสนา ออกจากประตูเมืองไทอัน หลิวเหวินเป้าเลิกม่านขึ้น โผล่ศีรษะออกไปมอง อารมณ์และสีหน้าสลับซับซ้อน ไม่ได้เป็นขุนนางในราชสำนัก กล่าวว่าไม่เสียดายสักนิดก็หลอกลวงตนเองและหลอกลวงผู้อื่น แต่ความรู้ความสามารถของตนได้สำแดงในเปยเหลียง ซึ่งเป็นประตูรักษาการตะวันตกเฉียงเหนือของราชวงศ์ ความเสียดายซึ่งมีหรือไม่มีก็ได้นี้ จึงไม่นับประสาอันใด หลิวเหวินเป้าวางม่านลง สีหน้ายิ้มแย้มเบิกบาน นวดนวดสองแก้มอย่างแรง นวดจนเจ็บแปลบถึงหยุดมือ เอนพิงผนังรถ เอ่ยพึมพำว่า ก่อนเปยเหลียงจะถึงฤดูวสันต์อบอุ่นบุปผาผลิบาน ข้าหลิวเหวินเป้าจะมีรถม้าสักคันเป็นของตัวเองได้หรือไม่ เฮ้อ ข้าก็หวังเพียงเล็กน้อยนี้เท่านั้น หมวกขุนนางเล็กเกินไป เป็นที่นิยมหรือไม่ก็ไม่คิดถึงแล้ว ขอให้เป็นขุนนางก็พอ ภายในรถม้าคันหน้า สีเฟิงเหนียนนั่งขัดสมาธิตรงกันข้ามกับซวนหยวนชิงเฟิง ตรงกลางจัดวางโต๊ะวางกระดานหมาก ที่ไหว้วานถงจือเหลียงซื้อหาให้ก่อนเดินทาง ส่วนหยวนชิงเฟิงเป็นมือใหม่เรื่องหมากล้อม ดีที่สีเฟิงเหนียนก็วางเบี้ยทรงเดช ประลองหมากกันอย่างคู่ขี้สูสี ไม่เช่นนั้น ด้วยนิสัยชอบเอาชนะของนาง คงไม่มีอารมณ์เดินหมากกับสีเฟิงเหนียนไปนานแล้ว ฝีมือเดินหมากของส่วนหยวนชิงเฟิงธรรมดา แต่ดีที่ฉลาดและหัวรั้น คิดเล็กคิดน้อยกับทุกเบี้ย คิดคำนวณซ้ำไปซ้ำมา บัดนี้ประสบกับคอขวด ก็ไม่เร่งร้อนวางเบี้ย คีบเบี้ยสีขาวไว้ด้วยสองมือ มองกระดานหมากและถามว่า หากมีสักวันที่เขาฮุยซันข้ามขีดจำกัดต่ำสุดของราชสำนัก ถูกคิดบัญชีกวาดล้าง ท่านจะถือว่าเขาฮุยซันเป็นเบี้ยที่ถูกทิ้งหรือไม่ สีเฟิงเหนียนเองพิงผนังรถ มือวางทาบบนเบี้ยในโถเก็บเบี้ย ข้าบอกว่าไม่ เจ้าก็ไม่เชื่อ นางขบคิดก่อนเอ่ยว่า ท่านดีต่อแม่นางหลี่จืออย่างแท้จริง ข้าเพิ่งเคยเห็นท่านปฏิบัติต่อคนนอกเช่นนี้เป็นครั้งแรก สีเฟื่องเหนียนเอ่ยเยา หึงหรือ นางเงยหน้าจ้องเขาอย่างเย็นชา ช่างเป็นสตรีใจดำไม่เป็นที่น่าชื่นชอบของผู้คนโดยแท้ เขารอนางวางเบี้ย เอ่ยอย่างเชื่องช้าว่า เจ้าเคยสงสัยหรือไม่ ว่าไฉนสีเซียวจึงมาถึงทุกวันนี้ได้ เขามีพลังฝีมือแค่ขั้นสอง ในสีแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่แห่งชุนชิวนับว่าเขาขี้ริ้วขี้เหร่ที่สุด ไม่เพียงกำลังรบ จำนวนครั้งที่รบแพ้ก็มากที่สุด พื้นเพทางบ้านก็ไม่ดี มิใช่ลูกหลานตระกูลมีอำนาจบารมี กระทั่งตระกูลอนุปัญญาชนก็ไม่อาจนับ เป็นเพียงสามัญชนตระกูลยากจนทั่วไป ตอนนั้น สีเสียวเข้าร่วมทัพที่สองเหลียวก็เพราะจนใจไม่มีทางเลือก แต่ปุถุชนสามัญผู้นี้ ผูกศีรษะไว้ที่สายรัดเอว นำทหารรบไปรบมา สร้างคุณงามความชอบจากการรบได้ อาจารย์เล่าว่า ตอนสีเซียวเป็นนายกองทั่วไป ในมือมีทหารและม้าไม่ถึงหนึ่งพัน ยามรบออกแรงมากที่สุด แต่คุณงามความชอบกลับได้น้อยที่สุด ถูกระดับหัวหน้าที่ดีแต่นอนชมมองละครอย่างสบาย แบ่งคุณงามความชอบไปกว่าครึ่ง หลายปีนั้นสีเซียวทำเพียงเรื่องเดียว คือเพียรพยายามไม่ลดละ จากนั้นแค่คุณงามความชอบทางการรบจากซอกฟันของผู้อื่น ไม่ว่าม้าศึก เกาะรบหรืออาวุธของสีเซียว ล้วนเป็นแบบเดียวกับทหารในสังกัด จากนายกองเป็นแม่ทัพทั่วไป จนกลายเป็นแม่ทัพผู้นำที่ราชสำนักยอมรับ กลิ้งลูกหิมะทีละเล็กทีละน้อย ในที่สุดก็ได้ผงาดในการรบชุนชิว ยิ่งกว่านั้น เข้าร่วมการรบในช่วงแรกก็โชคไม่ดี สามครั้งแรกพ่ายแพ้อนาถ สูญเสียกำลังและอาวุธไปแทบสิ้น พี่น้องในกองทัพที่มาจากสองเหลียวพร้อมกันก็ตายเกือบหมด สีเสียวเล่าว่า ตอนหนุ่มๆไม่รู้เรื่องการเป็นขุนนาง แต่ยอมอุดรูสุนัข ยอมจ่ายเงินโดยตนเองไม่เหลือเงินไว้สักแดง มอบให้พวกขุนนางที่ควบคุมเสบียง ควบคุมม้า ควบคุมอาวุธในรวดเดียว แต่ครั้งนั้นมอบเงินไปจนเกลี้ยงแล้วก็กระทำการไม่สำเร็จ ไม่มีทั้งเสบียงอาหารอาวุธ สู้รบในวันหิมะตกหนักจนกลายเป็นมนุษย์หิมะ ต่อมายืมกำลังพลหนึ่งพันจากแม่ทัพผู้หนึ่งมาได้ ผลคือเขาเดิมพันชนะ แล้วได้แทกกระดูกแข็งที่ทุกคนไม่เห็นดี หลายปีก่อนข้าถามเขาว่า หากยืมแล้ววิงวอนมาไม่ได้ จะยอมคุกเข่าหรือไม่ สีเซียวตอบว่าไม่ ข้าถามว่าเพราะเหตุใด เขาก็ไม่เอ่ยอันใด สีเซียวอายุมากแล้ว มักบ่นเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งแต่เก่าก่อนกับข้า เล่าว่าเมื่อก่อนเขาสง่างามอย่างไร เป็นที่ชื่นชอบของสตรีอย่างไร ง้างคันธนูใหญ่ซัดยิงเสือร้ายอย่างไร เหล่านี้ข้าไม่ใครเชื่อ แต่เขาเล่าว่าล้างหน้าด้วยหิมะจนชิน ลิ้มรสปานเนื้อจากรากหญ้าเปลือกไม้ได้ เมื่อลืมตาตื่น มักรู้สึกเห็นวิญญาณที่ตายใต้คมดาบ เหล่านี้ข้าเชื่อ เมื่อก่อนมักแย้งเขาว่า ชายชาตรีไม่เอ่ยถึงวีรกรรมในอดีต ไม่รู้ด้วยเหตุใด ตอนนี้กลับอยากฟังเขาเล่าเรื่องในอดีตเหล่านั้น ส่วนหยวนชิงเฟิงคิดออกแล้วว่าจะวางเบี้ยอย่างไร แต่ยังเงื้อมือคากลางอากาศ สีเฟิงเหนียนเอ่ยหยันตนเอง บัดนี้เปยเหลียนล้วนรู้ว่าข้าไปเปยหมั่งตามลำพัง กระทั่งเรื่องใหญ่หลายเรื่อง อันที่จริงตอนอยู่เปยหมั่ง หลายครั้งข้ากลัวแทบตาย ได้เผชิญหน้ากับทั่วป่าชนสุนพร้อมสองสมุน นึกว่าตนเองจะตายแล้ว ได้พบลั่วหยาง ก็คิดว่าต้องตายในสุสานฮ่องเต้ฉินแล้ว ต่อสู้กับตี้อูเหอประมุขเขาถีปิงที่เทือกเขาโหลหลานนั้นดีขึ้นบ้าง เมื่อก่อนข้าสงสัยว่าซีเซียวเป็นเปยเลียงอ๋องได้อย่างไร แต่หลังจากออกตระเวนหาประสบการณ์สามครั้ง ถึงเริ่มรู้ว่า อันที่จริงการเป็นคนไม่มีอันใดมากไปกว่าก้มหน้าก้มตาย่ำเดินไป ไม่แน่ สักวันพอเงยหน้าก็สัมผัสถึงท้องฟ้าแล้ว สีเฟิ่งเหนียนผายมือออก เป็นไหนให้ส่วนหยวนชิงเฟิงวางเบี้ย วาจาเหล่านี้ข้าไม่กล้าบอกกล่าวกับผู้อื่น แต่เจ้าไม่เหมือนกัน พวกเราจะว่าไปก็เป็นคนประเภทเดียวกัน ดังนั้นข้ามั่นใจว่าเจ้าย่อมฟังทะลุหูซ้ายออกหูขวา นางวางเบี้ยลงแล้วก็เพ่งมอง ออกจะเสียใจแล้ว สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า นึกเสียใจก็เปลี่ยนใจ สีเซียวตอนเดินหมากกับข้าก็เปลี่ยนใจสิบกว่ายี่สิบครั้ง แทบจะไม่อาจเรียกว่าเดินหมาก นางหยิบเบี้ยขาวเม็ดนั้นขึ้น แถมเก็บเบี้ยดำติดมือมาด้วยหลายเม็ด หมากที่มีสถานการณ์สูสี กลายเป็นว่ามีฝ่ายหนึ่งเพลี่ยงพล้ำทันที สีเฟิ่งเหนียนหัวเราะพรวด นางถามว่า ท่านหัวเราะทำไม เขายิ้มอย่างใจกว้าง ข้ากำลังคิดว่า ต่อไปหากเจ้าเป็นสตรีเจ้ายุทธจักรที่ไม่เคยมีมาก่อน ต้องมีบุรุษหนุ่มหล่อเหลาเทใจให้เจ้า สาบานยอมตายเพื่อเจ้า ขนาดข้าไม่ใช่คนในยุทธภพ ยังให้เจ้าเปลี่ยนใจวางเบี้ยใหม่ได้ รู้สึกว่าน่าสนุก นางแค่ยิ้มเย็นชา น่าเบื่อ สีเฟิ่งเหนียนสายหน้ากล่าวว่า ยังห่างไกลนัก นางคิดหักหน้าก็หักหน้า จู่ๆก็ถามอย่างโมโห วาจาหรือรูปโฉมที่ยังห่างไกล เขาหัวล่อลั่น ในที่สุดเจ้าก็จำได้ ว่าตอนนั้นข้าประชดเจ้าอย่างไรแล้ว พบกันครั้งแรก สีเฟิ่งเหนียนเคยวิจารณ์ความงามของซวนหยวนชิงเฟิงว่ายังห่างไกลนัก นางชูสองนิ้วที่คีบเบี้ยไว้ ดูท่าทางคล้ายว่าพูดไม่เข้าหูจะตกรางวัลสีเฟิ่งเหนียนด้วยดัชนีอัศจรรย์ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยตามใจชอบ แต่กล่าวตามจริง ปีนั้นหากเจ้ามีท่วงท่าและสุนทรียรสสักครึ่งของตอนนี้ ข้าย่อมไม่กล่าวเช่นนั้น ข้าท่องยุทธภพครั้งแรก ในห้วงสมอง มีแต่จอมยุทธหญิงงามเพลิดเพลินประหนึ่งนางเซียนจุติจากสวรรค์ จอมยุทธหญิงเหล่านั้น พอเห็นข้าครั้งแรกก็นึกหลงไหล จากนั้นจับคู่ท่องยุทธภพ ทำให้จอมยุทธในยุทธภพโมโหตาย รู้สึกว่าเป็นเรื่องงดงามมีหน้ามีตา ตอนนี้อาศัยอานิสงส์จากเจ้าทำให้ความปรารถนาของข้าเป็นจริง นางทำหน้าเหมือนเรื่องนี้เป็นสัจธรรมแห่งฟ้า สีเฟิงเหนียน ซึ่งรู้ดีว่าเอ่ยเรื่องเหตุผลกับนางก็เท่ากับพูดพล่าม รู้สึกอึดอัดกลัดกลุ้ม จากนั้นนางก็เปลี่ยนใจ หยิบเบี้ยขึ้นแล้ววางเบี้ยใหม่ไม่หยุด ส่วนหยวนชิงเฟิงแขวนสร้อยลัญจกรไว้ที่ข้อมือตั้งแต่ออกจากจุดพักม้าเซี่ยมาเวย กระแสพลังหยินแผ่ซ่านจากร่างในพริบตา สีเฟิงเหนียนรู้แน่แก่ใจ หมุนตัวไปเลิกม่านขึ้น เห็นบัณฑิตชุดครามยืนอยู่ไกลๆบนเส้นทางเดินมา เลื่อนสายตาไปเล็กน้อย เห็นหิมะขาวโพลน สตรีนางหนึ่งนั่งยองกลางกองหิมะ คาดว่ากำลังปั้นตุ๊กตาหิมะด้วยจิตใจดังเด็กน้อย สีเฟิงเหนียนไม่ได้ลงรถ รับลัญจกรจากมือซวนหยวนชิงเฟิง โยนเบาๆออกไป วัตถุคือเจ้าของเดิม รถม้าและบัณฑิตชุดคามเฉียดผ่านกัน เฉาฉางชิง สอดลัญจกรเข้าไปในชายแขนเสื้ออย่างระวัง พลางถ่ายทอดเสียงแหบแห้งเข้าหูว่า หานเตียวซื่อประกาศว่า ภายในห้าร้อยลี้ถึงหนึ่งพันลี้จะพบเจ้า ไม่ตายไม่รามือ ส่วนหยวนชิงเฟิงหันไปมองบุรุษที่ไม่ลงจากรถมา ไม่ไปพบหน้าสักครั้งหรือ จะเป็นเหมือนอย่างที่หลี่อี้ฝูกล่าวไว้ว่า ลืมเลือนกันในยุทธภพจริงหรือ สีเฟิงเหนียนไม่เอ่ยคำ นางจู้ปากหลายเสียง องค์หญิงแคว้นล่มสลายนั่น ยังปะทุรังสีฆ่าฟันหลายส่วนพุ่งเป้ามาที่ท่าน คาดว่ามากกว่านั้นพุ่งเป้ามาที่ข้ากะมัง สีเฟิงเหนียนเก็บเบี้ยที่เหลือบนกระดานหมากเข้าโถ นางยิ้มถามว่า ท่านเคยคิดหรือไม่ ว่าหากสักวันซีฉูกู้ชาติแล้ว พ่ายแพ้ถล่มทลายเหมือนเบี้ยดำของท่าน ท่านจะทำอย่างไร นิ่งดูดายให้นางมีจุดจบอย่างราชันกระบี่ซีสู่ กระบี่สะบั้นคนอาสัน จากนั้นยามว่าง ค่อยปล่อยใจคะนึงหาสักครา ไม่อาจบอกกล่าวกับผู้ใดอย่างนั้นหรือ สีเฟิงเหนียนเงยหน้ามองนางมารผู้นี้ นางจ้องมองตอบเช่นกัน ปลายเข็มจ่อปลายเข็ม ไม่กล้าคิดแล้วหรือ สีเฟิงเหนียนยิ้มยิ้ม เก็บเบี้ยเงียบๆวางโถลง เขานั่งหลังตรง หากมีวันนั้นเข้าจริง ภายใต้เงื่อนไขว่ามีกำลังรักษาการ ต้านไม่ให้ทัพม้าเปยหมังเข้าสู่เปยเหลียง ข้าจะนำทัพอาชาเหล็กเท่าที่โยกย้ายได้มุ่งตรงไปซีชู ให้ผู้คนในโลกล่าได้รับรู้ ข้ารังแกเจียงหนีได้ พวกเจ้ารังแกไม่ได้ ข้าสีเฟิงเหนียนพูดได้ทำได้